โอ้ สวัสดีครับพี่ศักดิ์
สวัสดีครับอาจารย์งูดินครับสวัสดีครับ
วันนี้แวะมาเจอพี่ศักดิ์ เทพาวันนี้แวะมาเยี่ยมแม่ใช่ไหมครับผม
วันนี้แวะมาเยี่ยมแม่ครับ คิดถึงแม่หลายวันแล้วไม่ได้มาหาแม่
คิดถึงแม่โอ้นี่ขับแมงกะไซมาจากนู่นเลยนะอนุสาวรีย์ชัยสุดยอดมากเลยครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ขับแว้นมอเตอร์ไซค์มาจากอนุสาวรีย์เลยครับ
ครับยังเป็นแว้นอยู่นะครับ ศักดิ์ เทพายังเป็นแว้นอยู่อ่ะเข้าไปเยี่ยมแม่ด้านในเลยครับ
ครับเพื่อนๆครับ
ครับไปพาเข้าไป พาเข้าเยี่ยมแม่ด้านในนะครับ นี่บ้านจะอยู่กันอย่างนี้แหละครับผมนี่ครับวิถี
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาพบแม่เพียรแล้วนะครับผม
คิดถึงแม่จังเลย
นี่ครับ
แข็งแรงแข็งแรงให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ
จ้า
คุณแม่ครับคุณแม่
คุณแม่นะครับคุณแม่ของศักดิ์ เทพานะครับผม
โอเคนะครับ
แม่เพียรจินดารามนะครับผม ตอนนี้ก็อายุ80ปีแล้วใครจะตีเป็นหวยก็ไม่ว่านะครับ
ไป มึง
ก็ ซื้อกันพอหอมปากหอมคอนะครับผม ครับ
ครับก็
เขาไม่ถูกก็จะด่า
ขอให้มิตรรักแฟนเพลง มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ที่จะออก
ครับวันนี้
ปล่อยลง YouTube เร็วๆนี้ด้วยนะครับซิงเกิลใหม่แล้ว
ขอฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เพลงใหม่อ่ะ
ครับเพลงใหม่ชื่อเพลงอยากมีใครมาละลายความโสดนะครับ
ลองดู ลองดูครับ
อยากมีใครมาละลายความโสด อยากมีใครมาละลายความโสดอยากมีใครมาละลายความโซโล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  นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่านครับสวัสดีครับ